ครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นวันอาทิตย์หกโมงเย็น ครับ ก็จะมาเดินตลาดนัดของโรงเรียนเทพลีลาครับ ก็เลยบันทึกคลิปวิดีโอไปด้วยเลย ครับผม จะเข้าทางด้านข้างของโรงเรียนนะครับ ประตูด้านข้าง คนมาตลาดกันเขาก็จะจอดมอไซค์กันยาวเหยียดเลยครับ ครับผม อันนี้เป็นทางเดิน ด้านข้างของโรงเรียนนะครับ ครับผมมาเข้าทางนี้ วันนี้ มันก็จะมีทางเข้าทางประตูใหญ่ ครับอันนี้ก็คือด้านข้าง ที่จะเดิน ไปถึงวัดเทพลีลาด้วย ครับก็ให้เพื่อนได้ชมกัน ช่วงเย็นครับตอนนี้หกโมงเย็น หกโมงเย็นของวันอาทิตย์ครับผม ตลาดนัดเขาก็จะมีเสาร์อาทิตย์ ครับ วันนี้ก็คือขายวันสุดท้ายวันอาทิตย์ เห็นนะครับผู้คน เยอะมากเลย ครับ มีมากมายหลายอย่างครับ แต่ว่าจะมาดูอะไรเผื่อมีอะไรถูกใจ ครับมาดูผลไม้ผลไม้ให้เด็กๆมัน อันนี้อาหารทะเลครับ ครับผมก็ให้เพื่อนได้ชมกัน ครับ คนเยอะคนเยอะเหมือนกันว่าช่วงเย็น ครับโอ้เสียงเพลงชอบเปิดกันจังเลย ครับผม มีหลายอย่างครับกงกับข้าวมีเยอะครับ มีปลาหมึก ครับปลาหมึกทอด ครับผม เป็นเยอะมากเลยขนมขนม ขนมขนมมีทุกอย่างกับข้าวมีเยอะขายกันหลายอย่าง ครับผม อ่า เป็ดก็มีครับเป็ดย่างข้าวปอกข้าวโพด ครับปลา คงกับข้าวครับผม ก็ให้เพื่อนได้ชมกันไป อ่า ครับ ข้าวจะขายกันเยอะครับมีหลายร้านมีหลายอย่าง คนพักอาศัยแถวนี้ก็ เยอะ ครับผมร้านค้าก็เยอะตาม พ่อค้าแม่ค้าก็ขายดี ครับ ครับผมให้เพื่อนได้ชมกัน เห็นไหมครับ คนเยอะคนเยอะครับวันอาทิตย์ก็ขายวันสุดท้าย ครับผมเพราะว่าตลาดเขาจะมีแค่เสาร์กับอาทิตย์แค่นั้นครับ ครับผม อ่าขนมบับเบิ้ลก็ขายดี ขนมหวาน ลมพัดฝนจะตกหรือเปล่าน้อ ครับ แต่ว่าจะมาดู ผลไม้ให้เด็กๆมันด้วย ครับ ขนมขนมมากมายหลายอย่าง ด้านในก็น่าจะเยอะคนก็น่าจะเยอะ อันนี้รอบด้านข้างนะครับด้านนอก ครับผม สุกี้โลสุกี้โลครับ เพื่อนๆได้ชมกัน ครับผมก็ถ่ายประมาณสักสามสี่นาที โอเค มีขนมไทยขนมกุ้ง ครับ เดี๋ยวไปหาดูผลไม้ทางนี้ก่อนโอเคคลิปนี้ยาวพอสมควรแล้ว แล้วก็พัก คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ